เดี๋ยวเราให้นักแสดงมาก่อนนักแสดงน้องๆไปไหนก่อนน้องๆอ่ะ อ่ะพี่เกียรติเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมห่วงป้าผมอ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอกระดาษป้าหน่อยกระดาษไหนกระดาษ ไหนขอกระดาษหน่อยขอกระดาษหน่อยสงสัยอ่ะ นี่ ชุดหลังเริ่มเนี่ย ป้าแกหอมแล้วอ่าละครับ ผมสงสัยอ่ะ ผมขอดูก่อนพี่พี่ติเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมดูก่อน เดี๋ยวดูดูนะเดี๋ยวผมดูนะ อะไรเนี่ยสามสี่เจ็ดร้อยคูณร้อย งวดนี้วิ่งวิ่งแปดพันหนึ่งเลยพี่ โอ้นี่เอ่อหมุนตัวหนึ่งครึ่ง basic สามแล้วค่อยหมุนหมุนช้าๆให้เดินบนเวทีกลับไปกลับมา ให้ ให้เดินบนเวทีให้วันชัยเดินตาม นับไปนับมาตรงนี้ประมาณห้ารอบ แล้วมันก็เร็วนี้ อะไรของพี่เนี่ยหมุนหนึ่งหมุนหนึ่งนิ้วครึ่ง
ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดเกินความจริง basic สามหมุน basic สองห้องและ change เริ่ม basic ใหม่ครึ่งห้อง step ไป step มา
นี่ชอบพี่เต้นอ่ะขอหน่อยตาดาดาตาดาดาตึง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 ปะตึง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 ปะโอ้โหอะไรขนาดนั้น พี่พูดจริงๆคนอื่นเขาจนหมดพี่มีคนเดียวใส่สร้อยมุกสร้อยทองเนี่ย มันเห็นชัดเลยเนี่ยเป็นหัวหน้าวงเนี่ย เอาไม่มีทองนะฮะอ่าครับ อ่าขอเชิญครับหัวหน้าครับพี่จิราพรไปรับรางวัลกับท่านผู้บริการบุญชูเป็นบัตรครับ อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับหัวหน้าเลยครับ